Hello, good morning for everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วกับรายวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเรากับชั่วโมงที่ สาม นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานั้น ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับ daily routine นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ในที่นี้เดี๋ยวเรามีเนื้อหายังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเราคำแรกค่ะ G E T U P get up แปลว่าตื่นนอนนั่นเองนะคะคำแรกจำให้แม่นนะคะ get up ตื่นนอน มาดูคำที่สองนะคะ สะกดนะคะ T A K E A B A T H take a bath take a bath แปลว่าอาบน้ำในอ่างนะคะ ก็คืออาบน้ำนั่นเองต่อมาค่ะ สะกดนะคะคำที่คุ้นเคยนะคะ G E T D R E S S get dressed แปลว่าแต่งตัว อีกสิอีกครั้งนะคะ get dressed แต่งตัวต่อมานะคะ สะกดนะคะ H A V E B R E A K F A S T have breakfast have breakfast แปลว่ารับประทานอาหารเช้านั่นเองรูปนี้พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ หมายถึงอะไร สะกดค่ะ B R U S H T E E T H brush teeth brush teeth แปลว่าแปรงฟันนั่นเอง ต่อมานะคะ คุ้นเคยกันดีนะคะ สะกดนะคะ G O T O S C H O O L go to school go to school แปลว่าไปโรงเรียนนั่นเอง แน่นอนไปโรงเรียนแล้วเราก็จะต้องเป็นไงคะ สะกดนะคะ S T U D Y study S T U D Y study แปลว่าเรียนหนังสือ แน่นอนค่ะ มื้อเที่ยงของเราอยู่ในโรงเรียนหรือที่ไหนก็ตาม ถ้าจะบอกว่ารับประทานอาหารเที่ยงก็สะกดก่อนเลยนะคะ H A V E L U N C H have lunch have lunch แปลว่ารับประทานอาหารเที่ยง แน่นอนว่าเรียนเสร็จแล้วเราก็จะต้องมีการกลับบ้านใช่ไหมคะ สะกดคำว่ากลับบ้านนะคะ G O จริงๆอ่านว่า go ที่แปลว่าไปนั่นเอง B A C K back แปลว่ากลับนะคะ H O M E home go back home กลับบ้านนะคะ เมื่อกลับบ้านแล้วก็คุ้นเคยกันดีนะคะ กิจวัตรประจำวันของเราอันนี้นะคะ สะกดนะคะ W A T C H watch ในที่นี้แปลว่าดูนะคะ ที วี ก็ลูกย่อมาจาก television นะคะก็แปลว่าดูโทรทัศน์นั่นเอง watch tele television รูปเต็มนะคะ แต่อันนี้ watch ที วี ก็แปลว่าดูโทรทัศน์นั่นเอง ต่อมาค่ะ เป็นสิ่งที่นักเรียนชอบกันมากเลยนะคะ สะกดนะคะ D O do แปลว่าทำนะคะ H O M E W O R K homework แปลว่าการบ้าน do homework แปลว่าทำการบ้าน ออกเสียงอีกครั้งนะคะ do homework ทำการบ้านนั่นเอง ต่อมาค่ะ อาจจะมีการผ่อนคลายบ้างนะคะ ก็มาสะกดนะคะ L I S T E N listen แปลว่าฟังนะคะ T O to นะคะ M U S I C music แปลว่าเพลง listen to music แปลว่าฟังเพลงนั่นเอง ออกเสียงอีกครั้งค่ะ listen to music แปลว่าฟังเพลง อันนี้ก็หลายๆคนชอบเลยนะคะ มาดูนะคะ สะกดค่ะ P L A Y play แปลว่าเล่นนะคะ C O M P U T E R computer แน่นอนแปลว่าคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ สุดท้ายค่ะ G A M E game play computer game แปลว่าเล่นเกมคอมพิวเตอร์นั่นเอง แน่นอนอันนี้ก็อาจจะคุ้นเคยนะคะ สะกดค่ะ T A L K O N T H E T E L E P H O N E talk on the telephone talk on the telephone แปลว่าคุยโทรศัพท์นะคะ talk on the telephone talk on the telephone คุยโทรศัพท์นั่นเอง แน่นอนค่ะ อันนี้คุ้นเคยนะคะ M E E T meet F R I E N D S friends meet friends แปลว่าพบปะเพื่อน ออกเสียงอีกทีนะคะ meet friends meet friends แปลว่าพบปะเพื่อนนั่นเอง ต่อมาค่ะ T A K E take A R S H O W E R shower take a shower take a shower อาบน้ำกับฝักบัวนะคะ หรือการอาบน้ำนั่นเองทั่วไป ออกเสียงมาอีกทีนะคะ take a shower take a shower อาบน้ำ ต่อมาค่ะ แน่นอนมื้อค่ำของเรานะคะ H A V E have H A V E have D I N N E R dinner have dinner รับประทานอาหารค่ำนั่นเอง ออกเสียงอีกทีนะคะ have dinner have dinner รับประทานอาหารค่ำนั่นเอง ต่อมาค่ะ คุ้นเคยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือแปลว่าอ่านหนังสือนะคะ R E A D read A R B O O K book read a book read a book แปลว่าอ่านหนังสือนั่นเอง ต่อมาค่ะ W A S H wash F A C E face wash face แปลว่าล้างหน้านะคะ wash face wash face ล้างหน้านั่นเอง ต่อมาค่ะ G O go T O to B E D bed go to bed go to bed แปลว่านอนนะคะ go to bed go to bed แปลว่าเข้านอนเองคราวนี้เรามาดูกิจกรรมของเรา อันนี้ก็ให้นักเรียนตอบในนี้กับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราเล่นเกมไปพร้อมกัน มาดูค่ะ Tim Diary นะคะ ในที่พูดถึงเอาตัวอย่างของคนชื่อทิมมาเข้ามาสู่ในส่วนของ Diary ของทิมเป็น Daily Routine กิจวัตรของเขานั่นเอง มาดูค่ะ Hello, my name is Tim. สวัสดี ฉันชื่อทิม This is my daily routine. นี่คือกิจวัตรประจำวันของฉัน I usually เราเคยเรียนมาแล้วคำว่า usually เป็นการใช้ adverb of frequency นะคะ บ่งบอกถึงสิ่งที่ทำเป็นความถี่นะคะ ก็บอกว่าทำอยู่เสมอๆ เพราะฉะนั้นในที่นี้นักเรียนคิดว่าจะใช้คำไหนมาเติมดีคะ ระหว่างคำว่า sleep get up go to bed นักเรียนก็ต้องดูภาพให้สอดคล้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้เพิ่งตื่นนอนแน่นอนคำว่าตื่นนอนภาษาอังกฤษก็ต้องใช้คำว่า get up นะคะ คราวนี้เขาก็บอกว่า at แน่นอนถามถึงช่วงเวลาการจะใช้พูดว่า at ก็บ่งบอกมีรูปนาฬิกาให้นะคะ ในที่นี้เห็นแล้วว่าเป็นเจ็ดโมงครึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่ามีสามข้อ อันแรกค่ะ past six อันที่สอง twenty to six และอันที่สาม half past seven คุณครูเลือก half past seven แน่นอนถูกใช่ไหมล่ะ?
ต่อมาค่ะ รูปที่สอง I จุดจุดจุดรูปนี้เห็นแล้วนะคะ มี สาม ตัวเลือก ตัวเลือกแรกคือ brush my teeth ก็หมายถึงว่าแปรงฟัน อันที่สองก็คือ wash my face ก็คือล้างหน้า อันที่สามก็คือ comb comb my hair หวีผมนั่นเอง เพราะฉะนั้นรูปนี้เห็นแล้วว่าแปรงฟัน เราก็จะต้องใช้ตัวแรกที่หนึ่งถูกไหมคะ I brush my teeth นะคะ At เหมือนเดิมมีรูปนาฬิกา เอ นาฬิการูปนี้เข็มสั้นเลข แปด เข็มยาวเลข สิบสอง ใช้ว่า ระหว่างตัวแรกเลข เขาบอกว่า eight o'clock นะคะ ตัวที่สอง nine o'clock และตัวที่สาม quarter to eight เพราะฉะนั้นอันนี้บอกว่า แปดโมงตรงก็เป็น eight o'clock ตัวเลือกแรกนั่นเอง ต่อมาค่ะ I จุดจุดจุดรูปนี้มี สาม ตัวเลือก อันแรกค่ะ wash my face ล้างหน้า หรือว่า take a bath นะคะ อาบน้ำ หรือ take a shower take a shower ก็อาบน้ำเหมือนกัน แต่อาบน้ำในอ่างกับอาบน้ำฝักบัว อันนี้ก็คือตัวเลือกที่ สาม take a shower เข็มสั้นเหมือนเดิมค่ะ เลข แปด เข็มยาวเลข ห้า ก็เป็นนะคะบ่งบอกว่า แปดนาฬิกาห้านาที ก็เป็นเท่าไหร่คะ five past eight ตัวเลือกที่ สอง นั่นเอง ต่อมา I usually ฉันจะทำอะไรเสมอๆนะคะ ในที่นี้เห็นแล้วว่าเป็นรูปแต่งตัว ภาษาอังกฤษคำว่าแต่งตัว มี สาม ตัวเลือก ตัวเลือกแรกก็คือ make a bed นะคะ ก็คือ make อ่ะ ขอโทษค่ะ make my bed นะคะ ในที่นี้ก็คือ ตกแต่งเตียงคือเก็บที่นอนนะคะ get dressed ตัวเลือกที่ สอง ก็คือแต่งตัวและ ตัวเลือกที่ สาม go to bed ก็คือเข้านอน เพราะฉะนั้นในที่นี้แน่นอนแล้วว่าจะต้องเป็นตัวเลือกที่ สอง get dressed แต่งตัว ต่อมาค่ะ at เข็มสั้นเลข แปด เข็มยาวเลข หก ก็เป็นแปดโมงครึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ตัวเลือกที่มี half past nine quarter to six และ half past eight เป็นตัวเลือกที่ สาม half past eight นะคะ อันนี้ก็คือถูก ต่อมามาดูสไลด์นี้ค่ะ เขาบอกว่า I usually แน่นอนว่าเรายังพูดถึงในช่วงของตอนเช้านะคะ คราวนี้ภาษาอังกฤษในเรื่องของการทานมื้อเช้ากับครอบครัวนะคะ I usually จุดจุดจุด with my parents แน่นอนว่าฉันทำอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ของฉันบ่อยๆ อันนี้ก็พูดถึงตอนเช้าก็ต้องเป็น I มี have dinner แน่นอนว่าไม่ใช่ตัวเลือกแรกแน่นอน มื้อค่ำไม่ใช่ ต่อมา have lunch มื้อเที่ยงก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ และสุดท้าย have breakfast แน่นอนว่ายังพูดถึงช่วงเช้าก็เป็น have breakfast นะคะ เสร็จแล้ว at นะคะ เข็มสั้น เลข ใกล้ๆเลข เก้า แล้ว เข็มยาวก็อยู่ที่เลข แปด เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะต้องเป็นระหว่าง quarter to eight นะคะ หรือว่า twenty to nine แล้วก็ quarter to nine แน่นอนว่าเป็น twenty to nine อีก ยี่สิบ นาทีก็จะเป็น เก้า โมงแล้วนะคะ ในที่นี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะคราวนี้เขาก็บอกว่า I จุดๆๆแน่นอน บอกว่าไปไหนคะ อันแรก go to school ไปโรงเรียน อันที่สอง go home กลับบ้าน อันที่สาม take a walk ไปเดินเล่น แน่นอนว่าส่วนใหญ่ต้องไปช่วงเช้าก็จะเป็น I go to school นะคะ ตอนนี้ก็เข็มสั้นนะคะ อยู่เกือบเกือบเลขเก้านะคะ แล้วก็เข็มยาวเหลืออีกสิบนาทีก็เป็น ten to nine นะคะ ในที่นี้ก็สิบนาทีจะเก้าโมง ต่อมาค่ะ I sometimes นะคะ รูปนี้เป็นตัวเลือกแรก brush my teeth แน่นอนว่าไม่ใช่แปรงฟันนะคะ wash my face ล้างหน้าแน่นอน และสุดท้ายก็คือ wash my hand ก็คือล้างมือ แต่อันที่นี้ประกบหน้าก็เป็น wash my face นะคะ ตอนนี้ก็เข็มสั้นเลข สิบสอง เข็มยาวเลข สาม ก็เป็น quarter past twelve แน่นอนนะคะ เป็นสองนาฬิกาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่า I sometimes แน่นอนว่าบางครั้งฉันก็นอนดึกนะคะ ในที่นี้จะใช้คำว่าเข้านอนมีอันแรก get up แน่นอนว่าตื่นขึ้นไม่ใช่ wake up ลุกขึ้นนะคะ ก็ไม่ใช่ go to bed ค่ะ เข้านอน อันนี้เป็นตัวเลือกที่สาม และเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เข็มสั้นเลข สิบสอง เข็มยาวเลข หก เป็นเที่ยงคืนครึ่งนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่นอนดึก วันนี้ก็กิจกรรมคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้ก็ยังไงก็ลองไปทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับ daily routine นะคะ กิจวัตรประจำวันของเรา มีคำว่าอะไรบ้าง แล้วยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ see you later ค่ะ everyone goodbye.